การลงโทษลูกไม่เท่ากับคำว่าต้องตี
คนจะชอบเริ่มมาจากนี้ คนจะชอบบอกว่า ยุคนี้ไม่ตีลูกกันแล้ว
อ่าอ่า
แต่คนเข้าใจผิดว่าการไม่ตีแปลว่าไม่ลงโทษ
ไม่ใช่
ซึ่งไม่ใช่ การที่เราไม่ตีก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ลงโทษเราก็ต้องลงโทษเขา ถ้าเราแบบไม่ลงโทษเขาเลย
อืม
มันเป็นการคือการที่พ่อแม่ไม่ลงโทษลูกเลยเนี่ยมันการซ้อมการออกสังคมของลูก แปลว่าลูกจะรู้ว่าเขาลูกจะคิดทันทีว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้ เขาสามารถแบบจะไปตีใครก็ได้ จะขีดเขียนอะไรข้างฝาก็ไม่มีใครทำโทษเพราะเขาไม่รู้สึกว่ามันผิด
อืม
และเขาไม่ได้รับผลจากการกระทำนั้นคือการลงโทษ
อืม
คือต่อให้เราไม่ตีเราก็ควรจะต้องทำโทษลูก แต่ทำโทษลูกแบบไหนที่มันจะ effective
อืม
และการที่เราทำโทษลูกแบบมีคุณภาพคือหมายถึงว่า ถ้าเราสามารถทำโทษเขาได้อย่างมีคุณภาพ เราจะสามารถควบคุมให้เขาเป็นบุคคลที่เราสามารถบอกเขาได้ว่าลูกหยุดอย่าทำและเขาเชื่อฟัง
อืม
ข้อดีคือหนึ่งลูกจะรู้กฎเกณฑ์ในการอยู่กับสังคม ข้อสองพ่อแม่จะสบายขึ้นเยอะมาก
อืม
ลองนึกถึงจินตนาการบางบ้านที่แบบ ลูกไม่เชื่อเลยอ่ะวิ่งวนแม่บอกก็ไม่เชื่อ
อ่า พูดเข้าไปพูด แม่พูดให้ปากฉีกถึงรูหูลูกก็ไม่
เนี่ย แล้วดูสภาพพ่อแม่ที่เป็นอย่างนั้น แล้วเหนื่อยไหม แล้วก็มาร้องห่มร้องไห้ว่าโอ๊ยทำไมลูกดื้ออย่างนี้ ไม่ต้องร้องไห้ที่เขาลูกดื้อเพราะพ่อแม่ทำให้เขาดื้อ
อืม
เพราะว่าการลงโทษของเขามันไม่มีคุณภาพ การลงโทษเชิงคุณภาพคือทำให้เด็กรู้สึกว่าเฮ้ย เขาทำผิดพลาดไปและเขาได้รับผลจากการกระทำนั้นคำว่า punishment ในแง่ของการเลี้ยงลูกเนี่ย punishment เขาบอกเลยว่าแน่นอนเมื่อมันเป็นการลงโทษ มันก็คือทำให้เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ คำว่าบาดเจ็บหมายถึงบาดเจ็บเรื่องกายของกายหรือใจ
บาดเจ็บไม่ใช่ว่าตีแล้วเจ็บนะไม่ใช่
ไม่บางครั้งเจ็บที่ใจเนี่ยก็เป็น punishment คือการที่พ่อบอกทำอย่างนี้ทำให้พ่อเสียใจมากนะด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง
อืม อืม
ได้เขารู้สึกว่าเขาทำให้เราเขาทำให้เราเนี่ยเสียใจมาก
ค่ะ
เขาก็จะรู้สึกบาดเจ็บทางจิตใจนั่นแหละจะทำให้เขารู้สึกว่าโอ๊ย
เออ
ฉันไม่ควรทำสิ่งนี้
อืม
ฉะนั้นการลงโทษมันมีหลายแบบการตีก็สามารถจริงๆแล้วใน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 คู่มือการปรับพฤติกรรมของเด็กการตีก็เป็นหนึ่งในการลงโทษ
เป็นหนึ่งใน option
แต่พอพูดตีมันเซนซิทีฟมากบางคนตีเอาเป็นเอาตายตีแบบตีหมาตีแมวอย่างนั้น
อืม อืมเพราะเมื่อเราตีลูกเราตีด้วยอารมณ์
อย่างนั้นไม่ได้การตีด้วยอารมณ์ผิดมาก
ถูกไหม อืม
ฉะนั้นการตีก็คือต้องเรียกลูกมาเข้าใจนะรับโทษนี้ตีตีจะตีการตีมันมันบอบบางตรงนี้
มันมันอืม
ตีเบาไปก็ไม่รู้สึกถึงการทำโทษ
ค่ะ
ตีแรงไปก็ทำร้ายจิตใจเขาถึงเลยบอกว่าไม่ค่อยให้ตี
อ่าจะ
ฉะนั้นมันมีการทำโทษอย่างอื่นอย่างเช่นการกักบริเวณ
อ่าเหมือนฝรั่งอ่ะทุกคน grounded ก็มี time out corner สารพัด
corner อ่านั้นก็เป็นไปได้การให้ทำโทษโดยการ
อ่า
งดกิจกรรมที่ลูกชอบเอาสิ่งที่ลูก
อ่า เรา take away สิ่งที่เขาหวงแหนถูกไหมอ่า
ชอบออก ใช่ถ้าลูกทำอย่างนี้พ่อจะยึดสิ่งนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกได้ว่านี่คือการทำโทษทันที
อ่า อ่า อย่างเช่นงดซื้อขนมได้ไหม
ได้
งดการ์ตูน
หรือแบบจะไม่ให้เล่นเกม
อ่างดเกมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกทันทีว่าอุ๊ย
เออโอเค
เพราะของนั้นเป็นของที่เราพ่อแม่จะต้องรู้อยู่แล้วว่าลูกเนี่ย รักมันชอบมันสิ่งหนึ่งที่ทำให้การดุของพ่อแม่ไม่เป็นผลและเห็นบ่อยๆคือการบ่นพร่ำเพรื่อ
อ่าฮะ
ของพ่อแม่
อืมอืม
จะส่งผลทำให้เด็กเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาไม่รู้เลยว่าอันนี้คือจริงอันนี้คือเล่น
อืมอืม
พอรู้สึกว่าพ่อแม่บ่นตลอดเวลาเขาก็จะไม่ฟัง
อืม
ฉะนั้นการอยากให้ลูกฟังเวลาเราสั่งเวลาเรารู้สึกว่าอยู่ต้องหยุดอยู่ต้องหยุดทำนะเนี่ยคืออย่าทำมันพร่ำเพรื่อ และทำมันให้มันเป็นรูปแบบของการจริงจังอย่าบ่นลอยๆพ่อแม่บางคนอย่าทำอย่างนี้ดิทำไมลูกทำอย่างนี้แล้วก็เดินตามเก็บให้อย่างเงี้ยสมมติลูกทำของแล้วทำไมทำแล้วอย่างนี้แม่ไม่ชอบเลยนะแล้วก็เดินตามเก็บ
อืมอืม เออ
ลูกไม่รู้สึกอะไรถึงสิ่งนั้นเลย
เขาก็ไม่ได้เรียนรู้ถึงว่าเขาต้องทำ
การจะปรับพฤติกรรมให้ลูกไม่ทำคือเรียกลูกมานะฮะวิธีการดุอันนี้จะสอนแบบจริงจังนะลักษณะการดุลูกนะฮะเรียกลูกเข้ามาใกล้ตัวเองนะครับ
ต้องเก็บ
เรียกมาบอกให้หยุดกิจกรรมห้ามหยุดหันมาสบตามองหน้ามองหน้าลูกนะครับ
อ่าฮะ แล้วเอาต้องเอาต้องแตะตัวเขาไหม
จะแตะหรือไม่แตะก็ได้แต่ให้เขารู้สึกว่า connect กับเราอย่างนี้เผชิญหน้าแล้วพูด I message คือ การที่ลูกทำแบบนี้นะทำให้พ่อรู้สึกแบบนี้และพ่อไม่ชอบพ่อเสียใจมาก
อืม
ลูกสามารถแก้ไขการทำนี้ด้วยการทำแบบนี้เพื่อให้พ่อได้ไหม
อืม
เมื่อเขาเห็นความจริงจังของเรา เขาจะฟัง และเขาก็จะอ๋อโอเคผมเข้าใจแมสเสจนี้ผมจะเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม ค่ะ
นี่คือความจริงจังในการดุลูกบางคนเรียกว่าโอ้ลูกลูกอย่าทำอย่างนี้ได้ไหมอย่างเงี้ย ไม่มีประโยชน์
มันเหมือนเราไปอ้อนวอนลูกเนาะซึ่งเขาจะไม่ทำก็ได้นะ
ใช่ ลูกจะค้นพบคำสั่งว่าเฮ้ยแน่นอนเราเป็นสัตว์สังคมมันก็เหมือน
เออ ค่ะ
เหมือนม้าลายเหมือนกวางเราจะต้องมีจ่าฝูงแล้วเราจะต้องทำตัวเป็นอัลฟาให้ได้คือหมายถึงว่า
อ่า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  เข้าใจเข้าใจ อ่าพ่อแม่ต้องเซตตัวเองเป็นจ่าฝูงเนาะ
ใช่ฉะนั้นวิธีการที่คุณจะพูดกับลูกจริงจังเนี้ยคือหนึ่ง warning หนึ่งว่าคุณอย่าทำอย่างนี้เรารู้สึกอย่างนี้คุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนะถ้าเขายังทำอยู่เรียกมา
อืม
warning สองว่าถ้าคุณทำยังทำอยู่จะมีบทลงโทษอย่างนี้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 
ผลอ่าใช่ใช่ อืม
และเมื่อลูกทำอีก สร้างบทลงโทษนั้นทันที
บทลง อ่า
คือหมายถึงว่าต้องกระทำการลงโทษลูกทันทีอย่าปล่อยทิ้งไว้ให้กระทำการลงโทษณตอนที่เขาทำกิจกรรมนั้นเลยที่เราไม่ชอบ
อืม อืม อืม
อย่าปล่อยไว้เดี๋ยวอีกสองวันมาทำโทษ
อืม
ลูกทำอย่างนี้อีกสองวันแม่จะเกมไม่มีประโยชน์
ค่ะ
พอทำปั๊บโอเคคืนนี้ลูกงดเกมบอกคำสั่งชัดเจนและงดให้จริงนะครับ
อืม อืม
พ่อแม่บางคนนะชอบแบบว่าใจอ่อนพอพอบอกลูกว่าลูกงดเกมพอลูกมาร้องไห้เห็นว่าลูกซึมแล้วเขาคงสำนึกผิดแล้วล่ะเอาให้เข้าไปแล้วกัน
อืม อืม
เนี่ยจะเป็นการฝึกให้ลูกรู้จักต่อรอง
อ่า
แปลว่าเขารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาแกล้งทำสำนึกผิดนิดนึงเดี๋ยวแม่ก็ต้องใจอ่อนยอมให้เขา
อ่าพ่อแม่ก็ตกม้าตายกันตรงนี้มาหลายหลายคน
ลูกก็จะต่อรองจะกลายเป็นเด็กนิสัยต่อรองชอบต่อรองกับพ่อแม่ทันทีว่า
อ่า อืม
อ๋อเดี๋ยวพอทำเป็นสำนึกสักพักก็จะเริ่มมาแล้วแม่งั้นขอเล่นได้ไหม
อ้าวงั้นถ้างั้นถ้าแม่บอกว่าเอาได้ได้เล่นแป๊บเดียวนะ
แม่ได้ปั๊บก็รู้เขาก็จะทำอย่างนี้อีกพฤติกรรมของลูกก็เกิดจากการเลี้ยงดูของพ่อแม่ทั้งนั้นนะครับ
อ่า อืม
ฉะนั้นถ้าลูกมีปัญหานะครับมองสิ่งที่ลูกทำเสียใจใช่ไหมไปเดินมองหน้ากระจกแล้วก็บอกว่าไอ้คนที่ทำให้ลูกเป็นแบบนี้ก็คือเรานั่นแหละ เรานั่นแหละ
อืม
ที่ทำให้ลูกเราเนี่ยเป็นแบบนี้ เด็กไม่ได้อยู่ดีๆเกิดมาแล้วมีพฤติกรรมของเขาเลย
เออเออใช่
ฉะนั้นเราไม่เชื่อว่าอยู่ดีๆแบบเขาเป็นตัวของเขาเอง
เออ
เขาเด็กเขาเกิดมาเป็นอย่างนี้ไม่จริงเลยนะครับเขาเกิดมาไม่กินผักเลยไม่จริง เขาเกิดมาไม่กินนี้เขากินยาก ไม่จริง ทุกอย่างเนี่ย
ลูกเป็นเด็กกินยากค่ะ
เกิดจากการที่เรากระทำโดยที่เราไม่รู้ตัวทั้งนั้นลูกแอบสอบความรู้สึกเหล่านั้น
อืมอืม
mindset แบบนั้นแล้วรับไปปฏิบัติ
อืม
เด็กลอกเลียนแบบจากพฤติกรรมที่เด่นไม่ได้แปลว่าพฤติกรรมที่ดี